ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ดิฉันนางสาวพนิตาสนำพาหรืออาจารย์กะทินะคะ จากสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาส่งท้ายนะคะ วันหยุดยาวกันด้วยการทำน้ำหอมสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ แบบง่ายๆค่ะสำหรับเอาไปสรงน้ำพระส่งแล้วก็รดน้ำผู้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เอาน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ ใส่ลงในหม้อค่ะ จากนั้นก็เตรียมดอกไม้ที่เราล้างน้ำสะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย ถ้าได้ดอกมะลิก็จะดีนะคะ ก็ตามด้วยแก้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวกะทิจะใส่ให้ดูนะคะ ใส่ลงไป เห็นไหมแก้วฝาค่ะ ปิดฝา ถ้าฝาบ้านใครมีรูนะคะ ให้เอาพลาสเตอร์ปิดรูไว้เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันระเหยขึ้นและระเหยแล้วก็หยดลงนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งค่ะ วางลงไป น้ำแข็งก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่ว่ากัน แต่วันนี้หาได้ประมาณนี้ค่ะ มีอะไรก็ใช้อย่างนั้นอารมณ์นั้นนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ สักครึ่งชั่วโมง ไอน้ำของความร้อนจะระเหยขึ้นมาชนฝาหม้อนะคะ ความเย็นที่อยู่ข้างบนจะทำให้มีไอน้ำลงไป แล้วก็จะหยดลงในแก้วนะคะ แก้วที่เราวาง นั่นแหละค่ะ คือน้ำที่เราจะได้เอาไปใช้ประโยชน์นะคะ เอาไปดื่มก็ได้ถ้าเราสกัดสะอาดนะคะ เอาไปดื่มก็ได้ เอาไปสรงน้ำพระก็ได้ เอาไปรดน้ำผู้ใหญ่ก็ได้ จะได้น้ำที่เราเอาไปผสมจะได้มีกลิ่นหอมค่ะ แค่นี้เองง่ายๆ เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงเรามาดูกันว่าเราได้น้ำดอกเล็บมือนางนะคะ ปริมาณเท่าไหร่ แล้วจะหอมมากแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามาดูกันว่าครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว น้ำดอกไม้ที่เราใส่ลงไป เล็บมือนางนะคะ ว่าจะมีกลิ่นยังไง เรามาลุ้นพร้อมๆกันค่ะ เปิดแล้วค่ะ จะเปิดแล้วค่ะ หนึ่ง สอง เปิดจ้า ว้าว หอม หอมมากเลย
อยากให้